ต่อจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง ธรรมคีตะ
สัญญาขันธ์ ความจำได้หมายรู้ หนึ่งในห้า นั้นเรียกว่าขันธ์ห้า สามารถเป็นมารแก่ดวงจิตได้เรียกว่าขันธมาร ร่างกายเกิดความ บอบช้ำเจ็บปวดทรมาน ทุลักทุเลทำให้ดวงจิตกระสับกระส่ายกระวนกระวายไม่สามารถที่จะปฏิบัติ ทำได้ถือว่า รูปขันธ์นี้ไม่สามารถสงเคราะห์ เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์สงเคราะห์จิตได้เลยเป็นก็จะกลายเป็น ขันธมาร รูปขันธ์นี้ จะกล่าวถึงธรรมอันเรียกว่ากายคตาสติ จิตเห็นกาย เห็นรูปกาย เห็นรูปขันธ์ เข้าใจถึงการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญภาวนาบำเพ็ญเพียร ให้อยู่กับความหมายแห่งธรรมว่า กายคตาสติกายคตาสติ โดยเขาให้ความหมายพูดเป็นภาษาไทยว่า จิตนี้รู้อยู่กับกาย มีสติระลึกรู้อยู่กับรูปกายมีสติระลึกรู้อยู่กับกายนี้ โดยความจริงแล้วคือ ความเข้าใจของจิตให้จิตนั้นมีความระลึกรู้อยู่กับกาย อันประกอบด้วยสติมีสตินำพาจิตรู้อยู่กับรูปกาย มีสติรำลึกระลึกนึกเห็นอยู่รู้อยู่มีสติตะร่อมอยู่ประคองอยู่ น้อมอยู่ให้จิตนั้นระลึกอยู่น้อมอยู่ระลึกรู้อยู่กับรูปกายอย่างต่อเนื่องตลอดตลอดตลอดทุกระยะ ทุกขณะจิต รู้อยู่รู้อยู่อยู่รู้อยู่กับรูปกายรู้อยู่กับรูปกาย ระลึกรู้อยู่ นี่คือมองภายนอกอย่างผิวเผินโดยความจริงและความหมายแล้วก็คือให้จิต ระลึกเห็นทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งเข้าใจถึงความจริงของรูปกายเห็นความจริงของรูปกายปรากฏอยู่จิตเห็นอยู่รู้อยู่ แจ้งอยู่ชัดเจนอยู่กับรูปกายนี้เห็นกายนี้เป็นรูปขันธ์เห็นกายนี้เป็น รูปธาตุธาตุขันธ์ รูปขันธ์อันเป็นธาตุดิน น้ำไฟลมประชุมกันอยู่ประกอบกันอยู่ซึ่งเป็นรูปกายนี้ให้จิตนั้นระลึกรู้อยู่เห็นอยู่ ตามเพ่งพิจารณาพินิจพิจารณาพิจารณาธรรมอยู่เห็นความเป็นจริงของรูปกายนี้อยู่ให้จิตนั้น มีสติตั้งไม่ประมาทไม่เผลออยู่กับรูปกายนี้เห็นความจริงอยู่กับรูปกายนี้ตลอดให้จิตนั้นนิ่งอยู่มีสติน้อมจิต โน้มน้าวจิตอยู่กับรูปกายนี้รูปขันธ์นี้ ตลอดเวลา เป็น อารมณ์เดียวเป็นอารมณ์เดียวเป็นอารมณ์เดียวให้จิตนั้นเป็นอารมณ์เดียวโดยมีสติคอยกำกับคอยตะร่อมคอยประคอง คอยโน้มน้าวและลึกรู้อยู่ในรูปกายนี้ เรียกว่ากายคตาสติกายคตาสติจิตนั้นอยู่กับรูปกายนี้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา จนเป็นหนึ่งอารมณ์อารมณ์เดียวรู้อยู่เห็นอยู่รู้อยู่กับรูปจิต จิตนี้อยู่กับรูปกายนี้เรียกว่ากายคตาสติมีสติเป็น ตัวโน้มเป็นตัวประกอบจิต โน้มจิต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 ให้จิตนั้นอยู่กับกายรูปกายนี้ตลอดเวลา โดยมีสติมีสติระลึกรู้อยู่โน้มน้าวจิตอยู่รู้อยู่กับรูปกายนี้เรียกว่ากายคตาสติจน ปรากฏเป็นหนึ่งอารมณ์อารมณ์เดียว กายคตาสติ ประกอบเข้าอานาปานสติซึ่งมีสติคอยกำกับคอยประคองคอยตะร่อม คอยโน้มน้าวจิตนั้นให้อยู่ในอานาปานสติในกายคตาสติเป็นหนึ่งอารมณ์เดียวเป็นอารมณ์เดียวแห่งหนึ่งจิต จิตเข้าสู่การพิจารณาเกิดการวิตกวิจารพิจารณามีปิติมีสุข พิจารณามีวิตกวิจารในธรรมนั้น โน้มน้าวจิตให้เป็นหนึ่งเป็นเอกคตาจิตเป็น หนึ่งอารมณ์เดียวภายในจิต ด้วยอานาปานสติและกายคตาสติ